ซึกปลอกลงมารู้วันไม่มาตัวเต่าแต่เก้เปรียบเรือตั้งสองคน ทรมานสัตว์ พอกับลูกกันว่าเก้ก็ไม่ได้เหลืองเนี่ยลงจากลังมา เดินจูมาไปลูกก็ไม่เก้พอก็ไม่เก้ ไปตอนตั้งคนนั้นตัดยางอยู่กลางวัดคนนั้นว่าเล่ๆกูนี่กูว่าไม่บาก็ต้องการรุ่นพอกับหลุมกันยังมาเนี่ยไม่เก้มันจะเดินจูพี่อยู่กูว่าต้องมา ทีนี้ไม่ได้ทำปลื้อ เก้ก็ไม่ดีไม่เก้ก็ไม่ดี พอกับลูกคนนั้นไม่ได้ทำปลื้อแล้วโกรธสุดๆเก้ก็ไม่ดีไม่เก้ก็ไม่ดีแกตัดสินใจใกล้มาพ้นปรากฏติดร่าง ซอยไล่พันเม็ดหัวจับได้รถใหญ่ กว้างกันแกลุงกูรู้ปรีเลยเลย แกตายพ้นกว้าง
พี่บองหลานี่เก่งหลายอย่างนะ
มาเป็นไรจริงไอ้ปีนี้ แต่เล็กเป็นนักมวย
บองหลานี่เลยจ้ะ
อันในองค์ตรงกับน้องซึก ต่อยตีได้นาตีนั้น
พี่บองหลาเนี่ยนะ
เออ แต่ใจมึงได้หยุดแต่ละบองล่ามวยแอนกูบูเรื่องกูหยุดอย่าก่อนใช่ต่อยไว้ทุกตายปอนก็นี่ไปต่อยมวยปอแกไปจำน้ำชวนไอ้น้องไปรินจังชื่อตีบ ตึงปอแกจ้างว่าบองล่าเออมึงต่อยไอ้หนาลูกนายได้เอาชวนกลับมาแล้ว เออได้ชวนกลับมาในกูรับปากกระปอเร็วขึ้นไปยกแรงกาวไว้นัดแบบแม่งควายหนาบืนจัดแต่กูไปต่อยแต่กูไป กูไม่ได้จับเลยมันเลยมันติดอยู่กับบอกกูใช่กูไม่โทษอ๋อ อันนี้กูลงมายกจ้องยกจ้องขึ้นแล้วไปแล้วกูต่อยเปลี่ยวไว้ละบึนกูจ้องประกาศกูลืมตัวกูวิ่งลงพ้นกูจ้องว่าเพื่อกูจ้องว่าตอนนี้ควายแดงนายบองหลาได้สวนกลับไปแล้วกูวิ่งลงมากอดพอว่าพอเออสมหวังเร็วได้สวนลบเร็วพอเออไม่ต้องไปเต้ยแล้วแม่มันก็จะแปรพ้น ขอบคุณการรุ่นไม่ตีแรงปลือกันไม่รู้จำปลือดีคุณกันพอบ้าก็แล้ว อันนี้เดี๋ยวพึ่งอยากละเอียด อันนี้ลงไว้กันดุมจางมาแล้ว
โอกาสนี้พี่บองหลา
ครับ
ฉันจะเดินทางไปช้อปปิ้งหน่อยนะ
ที่ไปเที่ยวครับ
ใช่ ถ้าใครมาถามเรื่องข่าวองค์ราชินีบอกว่าไม่รู้คำเดียว จำคำว่าไม่รู้และชีวิตจะมีความสุข ตามใจอะไรก็ตามแต่บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
ใช่
ได้ กินข้าวไหมบองล่าไม่รู้ เสือตรงต้นหน้าตีกันนะ บองล่ากินข้าวไหมไม่รู้ ไปบ้านไหมรู้ไม่รู้ เดี๋ยวการติดกัวปั้นตัวไหนไม่รู้ ผมได้เปรียบ ให้ต่อดอยว่าไม่รู้ ว่ายืมเหล่าเบิ้ลงอไหมไม่อ๋อเนี่ย แต่ใจไม่ไม่รู้เหล่า ไม่รู้เปรียบกันคุณกันเลย
พี่บองหลา
ครับ
ถ้าใครมาถามว่าฉันอยู่ไหมบอกว่าฉันไม่อยู่นะ เข้าใจไหม ใครมาถามว่าฉันอยู่ไหมบอกว่าฉันไม่อยู่
ไอ้บอกว่าน้องประกาศแก้วไม่อยู่
ใช่ฉันลาก่อนไปเที่ยวก่อนที่ได้เป็นราชินีวันไหนเด้อพี่เอ้ยพี่จะมีความสุขลาแล้วค่ะ
จริงเออกูชวนไปทำไรก็ไม่ปล่อยไอ้เปรตนั้นขี้กรานตัวขึ้นก้น กูเว้นจางใจกรานนี่จริงก้นกันลุย เปิ้นเราว่าว่า ลำการมันแล่ไงเรื่องฟันถ้ามันเล่ติดนายเต็งว่าใจมันไม่ช่วยทำไร ใช่ไม่ไปช่วยยายมากันเว้ยดูกัน ใช่ไม่ไปช่วยแล้วกูเรื่องที่วันหนึ่งสามไรเอง จริง นั่นเออวันหนึ่งสามไร ตัววันโกนเลยสามวันไม่ได้ไรรองอยู่หม้อหม้อหม้อ ไรหัวไรหัวเออ แล้วไงมันจมประดิน จริงคนเรามันก็อยากขี้กรานคำว่าคนขี้กรานนี่คำว่าอีได้รวยมากรวยได้ ไอ้น้องเจ้าว่ารวยดังรวยเดิมกันจนอยู่เมื่อเรานี่มาจากทุนมันพวกเรานี่ขี้กรานก็ไปเหล่ากันบ้าพน กูไม่จากกูขี้กรานในวังนี้กูเรียนต่ออยู่เว้ยมึงนี่เออ เรียนต่อเรียนไหนร้อยกศน เรียนกศนใจก็ทำไร แม่ทำเพื่อกศนกศนมันการศึกษานอกโรงเรียนก็วันไหนก็ไว้เรียนแล้วทำงานไม่ใช่หรอกไม่ใช่การศึกษานอกโรงเรียนเออให้เลยกศนกินเจ็ดนอน ไปตั้มนังครูใหญ่ครูแต่อง ไปโยไอ้บ้าคนกันขี้กรานบ้าเพื่อ จริง ตุกจริง ต้องพยายาม จริงกันถ้ามึงไปพบคนใหญ่ๆก็มาตามตาสมุดว่า เออเจ้าจะเด็ดหรือว่าน้ำเพื่อมาพบก็ตามนายหนูนุ้ยทำไมนายหนูนุ้ยไม่รวยจนมัน ทำไมนายหนูนุ้ยถึงได้จนผมคร้าน อะไรนะครับคร้าน ขี้เกียจเหรอใช่ครับ ทำไมถึงได้คร้าน คือมันไม่หยัน อะไรนะไม่หยัน ไม่หยันแบบใดเลยครับ